สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ชาว เอ็น พี Bike นะครับผมมีลูกเพจขอมาว่า ให้ไปรีวิวไอ้โม่งเขียวให้ดูหน่อย เดี๋ยวผมมาวันนี้รู้สึกว่าจะเลิกงามยามดีแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่ห่างหายไม่ได้ทำคลิปนาน วันนี้ก็เงาเงาหน่อยครับ อยากโดนเหลากระบาลนะครับล้อเล่นครับล้อเล่นหยอกเล่นเฉยๆวันนี้นะครับผมจะพาไปชมนะครับผม iron แปดแปดสาม ที่เขาบอกว่าไอ้โม่งเขียวนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่จะพาไปชมนะครับ ผมต้องเชิญเจ้าของรถก่อนนะครับ ว่าให้ให้พี่เขามาแนะนำตัวว่าชื่ออะไรทำอะไรอยู่นะครับ ผมตอนนี้เรียนเชิญพี่แอร์เลยครับผม
ครับดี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 ครับทุกคนครับ
สวัสดีครับพี่แอร์สวัสดีครับสวัสดีครับผม อันนี้พี่แอร์นะครับ เจ้าของรถอ่าที่เราจะมารีวิวกันนะครับอ่าเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้แต่งแต่งไปเยอะไหมเก็บเยอะไหม
แต่งไปเยอะไหม ปกติเวลาคนแต่งไม่ไม่ไม่ได้นับมากกว่าครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อไม่ไม่ต้องนับเนาะ <laughs> เดี๋ยว
อะไรที่ถูกใจเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อโอเคครับ
<laughs>
พี่แอร์นะครับ ตอนนี้แกเปิดร้านไก่วันนะครับ
ใช่
ไก่วันเขาสวนกวางนะครับ ผมใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ผมอย่าลืมแวะนะครับแวะแวะทักทายแกแล้วก็แวะแวะดูเจ้า iron แปดแปดสามนี้ได้นะครับผม
อืม
มามาชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างเอาเอาโม่งก่อนเลยพี่ เริ่มจากหน้าไปท้ายเนาะพี่อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าโม่ง เอฟ เอ็กซ์ อาร์ ครับเอฟ
โม่งเอฟ
เอ็กซ์อาร์ใช่ใช่
เอ็กซ์อาร์เนาะ
คือปีสองปีเนี้ยเป็นเป็นยุคของ club style เนาะคือจากตัวใหญ่มาเขาเรียกว่าเอามาใส่พวก
ส่ง
Sportster บ้างเอามาใส่ไดนาอะไรเงี้ยให้มันคล่องขี่ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือ อ๋อ ทำทำให้มันในการขับขี่ง่ายขึ้นไม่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 อ่ะเขาเรียกว่าโต้ลมเยอะ
ใช่ใช่ครับ ไม่โตลมเยอะใช่แล้วก็หน้านิ่งขึ้นอะไรเงี้ยใช่ครับเพราะว่ามันถ่วงข้างหน้าเนาะ
อ๋อ อ๋อ นี่คือโม่งนะครับโม่ง เอฟ เอ็กซ์
เอฟ เอ็กซ์ อาร์ใช่ครับแล้วก็จะมีหลายเจ้าว่ากันไป
เอฟ เอ็กซ์อาร์เนาะ อันนี้แล้วแต่แล้วแล้วแต่ว่าเราถูกใจร้านไหนเอ่อก็สามารถสั่งทำได้เนาะ
ใช่ครับ แล้วแต่ชอบถูกใจร้านไหนใช่ครับอันนี้ก็อันนี้บอกเลยนี่เป็นของสมทรง
อ๋อนี่ของของคุณพี่สมทรง
ใช่ครับของพี่อาร์ตสมทรงครับ
อ๋อพี่อาร์ตสมทรงเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ต่อไปคือไฟจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมพี่ไอเนี้ย
ไฟเลดจำเป็นไหม
<laughs> จำเป็นไหม
จริงๆมันต้องเปลี่ยนไฟอยู่แล้วครับเพราะว่า
<laughs> อ๋อ
ไฟไฟเดิมมันมันมันเล็กไปใช่ครับเราต้องพอเปลี่ยนตัวใหญ่เปลี่ยนโม่งใหญ่มาปุ๊บข้างหน้าเราก็เลยต้องแบบให้มันมารับกันยื่นออกมาข้างหน้า
มันมันเล็กเล็กเล็กไปเนาะ อ๋อให้มันเข้ากันเนาะให้มัน smooth กันพอดี
ใช่ครับดังนั้น มันซิ่งด้วยก็เลยต้องเป็นเลดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋ออันนี้คือต้องเปลี่ยนเนาะพี่เนาะ
ใช่ต้องเปลี่ยน
ตัวนี้เป็น แอล อี ดี โอ
ใช่เป็นแอลอี
้นี่ไง
ดี
โอ้สวยครับสวยสวยดูครับดูดูโอ้โหสว่างไหมพี่ตอนคืน
ใช่ครับ สว่างเอาสว่างตาแตกเลย
สุดๆเลยเนาะโอ้โห โอ้นี่หมงนี่หมาข้างทางเห็นหมด
เห็นหมดครับสบาย
อ๋อสบายเนาะอ่าใครใครที่สนใจนะครับผมก็หาซื้อมาใส่ได้เนาะสำหรับคนที่ชอบ
อืม ใช่ครับจุดเด่นคือมันจะเนี่ยใส่เครื่องเสียงใส่อะไรได้อย่างเงี้ยครับขี่ชิว
แอล อ๋อนี่นี่คือโม่งโม่งโม่งเราก็สามารถใส่เครื่องเสียงเพิ่มได้อีก
ๆใช่ครับเราแล้วแต่เราเลย
อ่าอันนี้เราเราเราแต่งคล้ายๆแบบอ่าพวกอ่า touring เนาะตัวใหญ่ๆขึ้นมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ touring ใช่ใช่
อ๋อพี่ก็จะมีเสริมลำโพงแล้วก็เครื่องเสียงขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วชุดชุดไม้ชุดไม้พี่เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ชุดไม้นี่พี่จะใช้เป็นอันเดิมครับอันเดิมหมดเลย
อันเดิมเนาะ อันเดิมหมดเลยแต่
แค่แค่ทำขาจับตรงนี้เฉยๆครับแค่นี้เอง
อ๋อนี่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 ตรงขาจับใหม่
ขาจับเพิ่มแต่ว่าเป็นชุดไม้เดิมใช่แล้ว
อ่าเรือนไม้เดิมเนาะ
ใช่ครับ
อ่ามาต่อกันที่แฮนด์เลย
ใช่ครับแฮนด์ก็
อ่าอันนี้จำจำเป็นต้องเปลี่ยนเนาะถ้าถ้าเป็น Club style แล้วต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่ครับพี่เลือกเป็นอันนี้จะเป็น
อ๋อ
Big O ครับเขาเรียกว่าทรง pull back หน่อยมันจะเยื้องมาข้างหลังนิดนึง
อ๋อ pull back pull back คือเยื้องมาข้างหลัง
ใช่ครับ ใช่เลื้องมาข้างหลังนิดนึง
อ๋อ
ก็นี้ก็จะเลือกเป็นเป็นตุ๊กตาแปดนิ้วครับก็เป็นแฮนด์
ตัวตัวนี้เหรอครับตัวนี้เฉพาะตุ๊กตาเนาะ
ใช่ครับตุ๊กตาใช่ตุ๊กตา
ตุ๊กตาแปดนิ้วตัวนี้
แปดนิ้ว
แล้วขาตัวนี้เหรอพี่
นี่แหละมัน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 จะชุดเดียวกันเลยทั้งตุ๊กตาเลยนะครับใช่ครับเป็นแปดนิ้วใช่จากว่าจากฐาน
อ๋อชุดเดียวกันเลยใช่ไหมครับพี่ อันนี้อันนี้เขาเรียกตุ๊กตาเหรอพี่อ๋อ
เป็นตุ๊กตาแฮนด์ของ Big O ใช่ครับแล้วก็เป็นชุดแฮนด์
อ๋อบิ๊กอ๋อ
ชุดแฮนด์นี่ก็อยากให้มันสูงขึ้นก็เลยเลือกเป็น สามจุดห้า ครับมันจะได้ดูแบบจิ๊กโก๋หน่อย
อ๋อไอ้ไอ้นี่คือสูงขึ้นจากเดิมเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้อันนี้คือ สามจุดห้า นิ้ว
ใช่ครับสามจุดห้า
อ๋อโอเคเลยขับสบายเลยเนี่ยพี่
ใช่
ตามตามสไตล์เขาเรียกขับขับสไตล์ขับสบายใช่ไหม
ขับสบายใช่ครับ
<laughs> ชิวๆด้วยมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับอันนี้พี่เขาไปติดเพิ่มมาเครื่องเสียงแล้วก็ลำโพงฝั่งซ้ายขวา อ่าเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับทางไกลๆนี่ก็ feel เหมือน touring เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
อ๋อมาต่อกันที่อ้าวนี่ถัง ถังแปดแปดสามตัวนี้
ใช่ทั้ง
มันมันมันยังไงพี่มันต้องเปลี่ยน
มันพิเศษยังไงใช่ไหมใช่คืออย่างแรกเลยคือมันใหญ่ขึ้นจากเดิมครับเพราะเดิมๆแปดแปดสามนี่มัน
ใช่ ครับ
สิบสองจุดห้า
อ่าถังเดิมอ่าถังถังเดิมของแปดแปดสามนี่คือสิบสองจุดห้า
อันนี้ก็เพิ่มเป็นใช่ครับ เป็นใช่เขาเรียกว่าทรงถั่วเนาะใช่ครับอันนี้เราอยากได้มิติเพิ่มขึ้นแล้วก็แบบมันจะใหญ่แล้วก็แบนลงอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้เห็นมิติตรงนี้มันสูงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อทรงถั่ว อ๋อ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
เอาหลักๆเลยคือใหญ่ขึ้นแหละครับ
ใหญ่ขึ้นเพื่อ <laughs> เพื่อเพื่อ
ใช่สิบเป็นสิบเจ็ดลิตรใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เพื่อให้มันอ่าวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้น
ใช่ใช่ครับ
ให้มันเหมาะกับที่เราแต่งมาคือใส่โม่งเรียบร้อยแล้วคือขับสบายแล้วอ่าเราอยากให้มันได้ระยะทางเยอะๆขึ้นหน่อยจากแต่ก่อนหนึ่งร้อยกิโลต้องจอดเติมเนาะสมมุติ
ใช่ ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็สองร้อยละ
อ่าหนึ่งร้อยกิโลแล้ว อันนี้ก็เพิ่มมาเป็นสองร้อยแล้วอ๋อสบายแล้วตัวนี้เป็นตัวถังของ
สองร้อยใช่ แปดแปดสาม Super Low ครับ custom ตัว custom ตัวเดียวกันใช่
แปดแปดสาม Super Low อ๋อตัว custom นะครับ แปดแปดสามเหมือนกันแต่เป็นตัว custom อ่าเขาเรียกว่าถัง Super Low เนาะตามตามภาษาที่คนเล่นรถเขาพูดกันนะครับประมาณนี้มาที่ท่อเลยพี่ทีนี้
ใช่ ท่อก็
เปลี่ยนมาที่ท่อเลย
เป็น step ก็จะเป็น step มาตรฐานเลยครับ
อ่า อ่าอันนี้คือ step ตาม step ของอ่ะ Club style มั่นต้องมีสองออกหนึ่ง
ใช ใช่ครับสองออกหนึ่งที
อ่าสองหนึ่งพี่เลือกใช้เป็นของ
บีอาร์
ที บี อาร์
ใช่เดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงกันใช่ครับมันจะได้เสียงแบบซิ่งซิ่งคือ
อ๋อใช่ครับ อ๋อ
คนฟังก็เพราะคนขี่ก็เพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
คือเดี๋ยวเราจะฟังเสียงตอนตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ
ใช่
ใครที่รอฟังก็รอฟังไปก่อนนะ เอ่อก็มีกันล้มนะพี่เนาะที่ใส่เพิ่ม
ใช่ครับการล้มก็เป็นของศูนย์เรานี่แหละครับใช่พักเท้า
กันล้มอ๋อแล้วแล้วเรามีตัวที่เอ่อพักเท้าทางไกล นี่แหละครับเข้ากับ touring เลยเปลี่ยนแบบ touring นะครับเพื่อให้การขับขี่ได้สบายมากขึ้นอ๋อมีโช้คหลังด้วยที่เปลี่ยนมาพี่เลือกใช้เป็นของอะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวไว้ top line ครับ สิบเอ็ดจุดห้าแต่จริงๆตอนนี้
อ๋อ ห้า
เริ่มเบื่อแล้วอยากจริงๆมันต้อง สิบสามจุดห้า มันต้องตูดโด่งครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนแรกเราซื้อมาผิดเฉยๆครับเป็น สิบเอ็ดจุดห้า
ตอนแรกตอนแรกกะกะว่าจะได้อารมณ์แบบตูดโด่งหน่อยอ๋อ
เตี้ยๆใช่ใช่ทีนี้จริงๆมันต้องเป็น
อ่ะ
สิบสามจุดห้า หรือต้องเปลี่ยน
ต้อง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 เปลี่ยนเป็นสิบสามจุดห้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่หาเรื่องอีก
หาเรื่องอีกไม่หรอกพี่คนแต่งก็อย่างนี้แหละ
ใช่ <laughs>
<laughs> ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแต่ของโช้คไทยดีเลยนะครับโอเคเลยสมมติถ้าคนกำลังหาโช้คดีๆโช้คไทยก็พออะไรเงี้ยครับ
เออ ดีเลยใช่ไหมครับถือว่าดีเลยเนาะอ๋ออ่าลืมบอกไปตัวนี้คือรุ่นแปดแปดสามนะครับผมอย่าลืมใช่ไหมพี่
ใช่ครับดีเลยครับใช้ดีเลย ครับ อันนี้ใช่ครับ iron แปดแปดสามสองพันสิบเก้าครับใช่ครับ
อ่า iron แปดแปดสามนะครับ ลืมบอกไปตอนอ่าเริ่มรายการโทษทีนะครับก็จะมีฝาเดอร์บี้ใช่ไหมพี่ที่ไปเปลี่ยนมาเป็นเลขหนึ่ง
ใช่ใช่ก็เป็นพวกฝาเดอร์บี้แต่งทั่วไปเลขหนึ่งใช่ครับเซ็ตมัน
อ่าเป็นเลขหนึ่งเนาะสวยๆแบบนี้สวยๆนะครับโอ้โห แล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับเท้าก็ต้องเป็นตะปุ่มตะปุ่มแบบนี้นะครับผมตาม Club style
เอาไว้ยกว่างั้น <laughs> ใช่
เอาไว้ยก <laughs> เอาไว้ยกเอาไว้ยก
เขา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 ว่าเอาไว้ยกมันจะได้เท้าไม่หลุดว่างั้นเอ๋อ
อ อแบบเวลายกล้อยกอะไรเหมือนเหมือนฝรั่งนะพี่เนาะ
ใช่ใช่เนี่ยเหมือนเหมือนเบาะ เหมือนเบาะทรงนี้ก็แบบไว้ดันตูดเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นทรง club style ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อนี่นะครับอีก step หนึ่งก็คือต้องมามีเบาะแบบนี้ด้วย
ใช่มันจะดันตูดอย่างเงี้ยครับ
อ่าต้องมีเบาะแบบนี้ด้วย ของแต่งทั่วไปก็จะมี ที่ใช้ของโรแลนด์หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ของโรแลนด์หมดเลย อาร์ เอส ดี นะครับผมพวกนี้พวกอ่าคลัชพวกประกับ พวกเบรกแล้วก็
ใช่ครับฝาถัง
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเป็นเซตเลขหนึ่ง
อ่าเป็นเลขหนึ่งเป็นเส้นเลขหนึ่งทั้งหมดเลยสวยครับพี่ครับ
ใช่เขาว่า Club style ต้องเลขหนึ่งว่างั้น
ใช่ไหมพี่ขับสุดท้ายต้องเลขหนึ่งใช่ไหม
เขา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 ว่า
<laughs> เขาว่ามาใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เออ อ่าแล้วทีนี้สีเดิม เราเราพูดถึงสีกันโดยโดยภายนอกเนาะ
อืม
ภายนอกเนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วว่าท่านผู้ชมต้องเห็นว่าสีเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับใช่
อ่า อันนี้สีเดิมเป็นสีสีอะไรพี่
เป็นสีน้ำตาลด้านเป็นรอรอบราวใช่ครับ
สีน้ำตาลด้าน อ๋อเป็น raw brown นะครับ
ใช่ครับ
raw brown น้ำตาลด้านนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้พี่เลือกใช้แบบทำสีใหม่คือทำแบบไหนพี่
พี่พี่เลือกใช้เป็นแบบ wrap สติกเกอร์ครับ
wrap สติกเกอร์เอาเนาะแล้วก็มา
ใช่ แล้วก็มาเคลือบแลกเกอร์ glitter อีกทีเป็น soft candy อย่างเงี้ยใช่ครับถ้าดูรายละเอียดภายในลึกๆมันจะเป็นแบบเกล็ดๆวิบวิบวับวับอย่างเงี้ยครับ
เคลือบเคลือบแลกเกอร์อีก อ๋อเป็นอ๋อ อ๋อเกล็ดๆแบบเป็นแบบเหมือนวิ่งว้าววิ่งว้าว <laughs> เขาเรียกอะไร
ใช่ครับ ใช่ วิบวับวิบวับหน่อย
วิบวับวิบวับหน่อย
<laughs>
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้รถเราอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางเนาะ
ใช่ครับ
อ่าจังหวัดขอนแก่นนะครับใครที่แวะแวะอยากอยากจะแวะดูแวะชมนะพี่เนาะที่เชิญที่ร้านเลยเลยร้านวัน
แวะได้เลยครับเชิญที่ร้านได้เลยครับร้านวันไก่ย่างใช่ครับหรือว่าถ้าแบบมามาจากช่องนี้บอกเลยผมลดให้พิเศษเลยสิบห้าเอ้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยครั้บ
วันไก่ย่าง อ๋อ โอ โอเคนะครับผมสำหรับลูกเพจนะครับผมคนไหนนะครับผมที่แวะมาทานแล้วบอกว่ามาจากช่องผมนะครับพี่เขาใจดีลดให้ไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ ทั้งหล่อทั้งใจดีขนาดนี้นะครับผมสุดยอดสุดยอด ต้องขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยกันนะครับผมเผื่อลูกเพจมา
ครับ <laughs>
อ่าชุดชุดสีก็แรปเอานะครับผมถ้าใครสนใจบอกราคาได้ไหมพี่ บอกราคาได้ไหม
ก็ เอออันนี้ทำอยู่ฮักสติกเกอร์ครับก็สติกเกอร์นี่ประมาณสี่หมื่นห้าครับ
ทั้งคัน
ใช่ครับทั้งคันสี่หมื่นห้าแล้วก็ไปเคลือบ
ทั้งคันสี่หมื่นห้า
เป็นแลกเกอร์ glitter อีกก็อีกประมาณหมื่นแปดครับใช่ครับเป็นใช่ไปเคลือบแลกเกอร์อีกใช่ครับอีกหมื่นแปด
ไปเคลือบแลกอีก อีกหมื่นแปดก็ราวๆประมาณหกหมื่น
หกหมื่นตัวประมาณหกหมื่นใช่
อ่าหกหมื่น อ่าชุดสีทั้งหมดเนี่ยถ้าใครจะไปทำนะครับผมอยากไปแรปเตอร์นะครับผมก็ประมาณหกหมื่นชุดนี้รวมโม่งด้วย <laughs> แต่โม่งนี่ต้องไปแต่งอีกต่างหากนะครับผมต้องไปสั่งทำอีกต่างหาก
ใช่ครับ
อ่าโม่งพี่ไปโดนมาเท่าไหร่ครับ <laughs> เผื่อเผื่อเผื่อเปิดราคาแล้วสนใจ
โม่ง โม่งโม่งประมาณสองหมื่นนิดๆไฟเลสประมาณ พันสองพันประมาณนี้แหละครับ
ครับผมประมาณ
คือตอนนั้นรวมทำสีมาสามหมื่นพอดีอย่างเงี้ยครับ
อ่าคือคือสีสีแต่ก่อนก็เป็นสี
ใช่ เบสเดิมสีดำใช่ครับ
สีเบจเดิมใช่สีดำคือรวมทำมาก็ประมาณสามหมื่นนะครับตัวนี้ไม่รวมเครื่องเสียงอ่าแล้วก็ชิวตัวนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มสั่งทำเพิ่มหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ต้องสั่งทำเพิ่มตัวนี้นะครับผมเป็นที่การ
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นแบบซิ่งด้วยสมมติถ้าใครอยากได้ก็จะมีให้เลือกอยู่ครับอันนี้มันแบบเขาเรียกว่าคลาสสิก
อ๋อ มีมีแบบอีกบิดคลาสอ๋ออันนี้คือคลาสสิก
ใช่ใช่ ใช่ครับ อันนี้คลาสสิกถ้าแบบซิ่งก็จะแบบเว้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมีให้เลือก
อ๋อแบบสายซิ่งก็จะมีแบบอีกแบบนึง อ๋อเป็นลายไฟก็ได้
ใช่ใช่ครับทำได้หมด
ทำได้หมด อ๋อ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับก็จะประมาณนี้หลักๆใช่ครับก็หมดแล้ว
มีแค่นี้เนาะหมดแล้วเนาะ อ่า อ่าหลักๆคือโม่งตัวนี้นะครับผมบอกราคาไปแล้วเรียบร้อยอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับผมว่าจะตัดสินใจยังไงนะครับผมแต่รถแกสวยมากบอกเลยตัวจริงเด็ด
ใช่ครับ
มาฟังเสียงท่อกันเลยครับ โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิว Iron แปดแปดสาม ของพี่แอร์ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตามที่พูดมาครับเป็นไงครับสวยเด็ด เผ็ดจริงหรือเปล่านะครับผม ถ้าอยากเห็นตัวจริงก็มาดูได้นะครับผมที่อำเภอเขาสวนกวางเลยนะครับผมใครแวะผ่านไปผ่านมาก็แวะถ่ายรูปได้นะครับผมพี่เขา ไม่ซีเรียสแล้วพี่เนาะถ่ายรูปได้เนาะ
ครับชิวๆเราสบายสบายครับใช่ครับคนกันเอง
สบายสบายเนาะโอเคครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอร์มากนะครับผมที่ให้รายการเอ็นพี
มาได้เลยครับ ครับยินดีมากเลยครับ
Bike นะครับผมมาได้ถ่ายทำให้พี่แอร์ฝากร้านหน่อยครับฝากได้ไหมพี่
ครับคือ คือร้านพี่เป็นร้านขายไก่ย่างนะครับไก่ย่างเขาสวนกวางชื่อร้านวันนะครับอยู่ริมถนนมิตรภาพเลยถ้ามาบอกมาจากช่องนี้มาจากรายการนี้พี่ลดให้เลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีกาแฟสดมีอะไรด้วยนะครับ
อ๋อมีเครื่องดื่ม
มานั่งเล่นมาคุยกันก็ได้ครับมีติ๊กเกอร์แจก
มีสติ๊กเกอร์แจกให้อีก <laughs> นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับต้องไปกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ได้ได้ชมกันนะครับผมยังไงวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องลาไปแล้วพี่เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าเดี๋ยวไปร่วมทริปกับแกอีก
<laughs> ใช่ครับ ครับขอบคุณมาก
<laughs> มีโอกาสแน่นอน
<laughs>
ได้ชมแน่นอนครับว่า สี่แปด กับ แปดแปดสาม คันนี้จะไปที่ไหนกันอีกนะครับผมอย่าลืมติดตามชมนะครับผมที่ช่อง NPbikechannel นะครับผมเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ